นี่นะครับเป็นช่วงสงกรานต์ปี 2021 นะครับ วันนี้วันที่อะไรครับ
เดือนเมษายน วันที่12
เก่งมาก 12 เมษายน
วันที่
2021 หรือปี 2564 ครับกีตาร์มาเที่ยวอ่างทอง
พอค่ะ
หาปู่หาย่าหาพ่อหาป้าตู้อาจารย์
เสียงอะไรคะ
เดี๋ยวพ่อลงคลิปไว้ใน YouTube นะช่องอะไรชื่อช่องอะไรครับ
ชัยณรงค์ สาระผล
ใช่
พ่อคะ
มาให้ลูกดูครับผม แมว
โอ้โหเลยเฮ้ย ต่อไปก็
รักพ่อไหมครับ พ่อถามตอบสิครับ รักพ่อไหมครับ พูดสิครับ รักพ่อแค่ไหน อะไรทำอะไรรักพ่อไหนรักพ่อเล็กแค่ไหน ทำน่าเกลียด รักพ่อหอมพ่อยัง คราวนี้หอมพ่อยัง
พ่อครับ พ่อครับ ดูนี่เหรอ
ครับ
เสียงอะไรจิ๊ดจิ๊ดเหรอ เสียงอะไรจิ๊ดจิ๊ด